โอ้ คนมีเป็นล้านเออ โอ้สวย เออ เพื่อนผมเปิดแล้ว อ่าผมโหมดที่ ทุกคนน่าจะคิดถึงกันสิบสองวิสิบสองบนระเบิดคอม แต่เล่น Earthshaker นี่ไม่ได้กระโดดใส่มาแน่นอนอะมันกระโดดใส่เราก่อนตายก่อนทุกรอบ มาไง แบบขังสักสิบตัว โอ้โหข้างบนเป็นล้าน โอ้รอดไหมวะน่ะ ไม่น่ารอดดูท่าทาง โอ้ข้างล่างก็เป็นล้านเหมือนกัน โอ้ สวยแบบนี้ เอ้ามีตัวสตรงสตันอีก เอ้าแบบนี้ตาย โอ้ คนมีเป็นล้านปลาหอกไม่โดน ยะอุ้ยอะ หาเหลี่ยม อืมโอ้ย อืมเคาะหน้าไปหนึ่งที สี่วิ สามวิสองวิ บวกกันเยอะนะแต่ว่าแปลกไม่ไม่ได้ค่อยได้บวก เออโยนไปที เออเคาะหน้าไปหนึ่งที สามวิสามวิสามวิ ตึ้งไปทีนึง อือ เออ เออแสกระเบิดไปอีกตัวหนึ่งสวยฮะ ไหนตัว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 ไหน อืมอุ้ยไม่โดนต้นไม้เฉยอ่าแล้วผมมาอย่างนี้แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าตาย อุ้ย โอ้โหชิบหายปลาไม่โดนอีก เวรละ ห้าวิ กำลังไปครับกำลังไป อืมปลาไปก่อนหนึ่งที อืม สวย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  อุ้ยดิ skill ไม่โคตรยาว อืออุ้ย อุ้ยสวย สวยจัด แบบนี้ อือ อุ้ยปลาหอกไม่โดนเลยอะไรวะเนี่ย ไป ส่งเพื่อนไปแล้ว รอรอวงนอกวงนอก อุ้ยปลาหอกไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ย เออ เล่นโคตรมึน มึนเกินมึนจัดอะ สอง เออ ปุ้งสวยแบบนี้ โอ้โห โอ้โหถ้ามันยืนใกล้ๆกันนะบอกเลยว่ามีเจ็บมีเจ็บ อุ้ยโอ้โหไม่ทำไปวิ่งไม่ออก โอ้อ๋อหาตัวเองไม่เจอ <laughs> หาตัวเองไม่เจอตัวอยู่ไหนเนี่ย อือ อือ ว้าช่วยด้วยไม่มีเพื่อนอยู่ นี่แน่ งง งงมากว่าทำอะไรโอ้ยตัวอยู่ไหนวะเนี่ย หาตัวยังไม่เจอเลยจะไปฆ่าเขายังไงวะเนี่ย อุ้ย สวยไหมแบบนี้ไม่รู้ เอือ อือ อุ้ยตายด้วยโอเค โอ้มันนัวจัดอะโอ้โห อุ้ย อะไรเนี่ย <laughs> กระโดดเข้าไปอะไรกระโดดเข้าไปแล้วก็ ให้เขา skill เล่น อือ เอาแบบนี้ เออ ดอนเรนเจอร์ดอนเรนเจอร์ อุ้ย ยังไงไปถึงดูนึงอ่า ไม่ได้กลางอติ อือ เอาดิ ขอออกมาก่อนทีนึงหนึ่งสเต็ป โอ้ยสวย สวยหรือเปล่าไม่รู้ตอนนี้เริ่มไม่สวยแล้ว โอ้ยโอ้โหปลาไม่โดนใครเลยว่ะ <laughs> ไม่รู้จะเล็งใคร โอ้ย เออโอ้โหตัวอะไรอยู่เนี่ย โอ้ย สิบวิสิบวิสิบวิ รอได้ไหมอดทนได้ไหม โอ้ย โอ้โห มันเยอะเกินเพื่อน ทำไมโอ้โหคิวมัน อะไรขนาดนั้นวะ โอ้โห เหรอ โอ้โห เมื่อกี้ผมโดน skill อะไรบ้างวะนะ มาแล้วผมมาพร้อม ulti เออ เพื่อนผมเปิดแล้วแล้วผมก็ขอออกก่อน โอ้ โอ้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  โอ้สตอมมันมาแล้วว่ะ อุ้ย จังหวะนี้ นี่ฮะเพื่อนเราเอาเงิน โอ้โห คาเรนเจอร์หายไปไหน ขึ้นวอล์กเหรอ เออ โอ้แป๊บนึง โอ้ หาจังหวะเข้าก่อน โอ้ย my god เออ ขังอยู่ ตัวเดียวก็เอาฮะจังหวะนี้ไม่สน โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยชีวิต โอ้ย ยังไงยังไงยังไง เออ เออ skill หมดแล้ว บี เค บี หมดแบบนี้ โอ้โห กระตุกแล้วตายไปเลย อืม อืม ว้าว ตัวปลอมปะ อือ โอ้โหผมอุตส่าห์ไปเบรกไอตัวหลังไว้ โอเค สวย แบบนี้ โอเคแบบนี้สวยอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่ หรือเปล่า อืมโอเค แอสซีสามสิบตัว โคตรบ้า โอ้ย โอ้เจ็บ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 อุ้ย เอ้า เออโอ้โหขังแบบนี้น่าจะเป็นขังที่สวยที่สุดในชีวิต อย่า อย่าทำผม ผมอยากกลับไปดี โอ้แบบนี้ อุ้ย ยังมาอยู่กับกุ้ง ไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เต็มหน้าจอไปหมด ไม่รู้จะกดอะไร ไม่รู้จะ ตีใคร อือ ตีโอ้โห ไม่แตก โอ้โห โอ้โห กระตุกด้วย ตาย โอ้ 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 เอาว่ะ ชั้นตีอยู่ เอาว่าชั้นตีอยู่ ไอ้ชายโคตรเดือด เล่นแบบ หลอนๆหมออยู่ไหนอะไรแบบนี้ อุ้ย เออ ดูดิ ดูมันตีดิ ติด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 ดูดิ โอ้โห ล่างอะไรวะน่ะ โดดเข้าไปนี่กระโดดไปตายแน่ๆอะ เฮ้ย โอ้ย แล้วโดนอะไรวะเนี่ย เยี่ยม ผมยังไม่รู้เลยผมโดนอะไรอ่ะ อือ อือ โอ้ย กระตุก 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 โอ้ย ช่วยด้วย คอมจะระเบิด เออ เออ ช่วยด้วย อือ โอ้ยโดนไซเลนอีกโอ้ยช่วยด้วย โอ้โหสตันฮัลโหลนี่บ่อผมพี่ โอ้โหตายคาบ่อ โอ้โห โอ้โหแบบนี้ระเบิด
Could have had your ways back, but I
เอื้อ ระเบิดคอมจะระเบิดแทน